ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์พักกายพักใจกับเราพันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้ พระเจ้าทรงมอบช่วงเวลานี้เพื่อคุณ จะยอมให้ตัวเองช้าลง และสงบนิ่งต่อพระพักตร์พระองค์ได้ ให้คุณหลับตาลงและค่อยๆวางศีรษะของคุณลงบนหมอน พระองค์ทรงอยู่ที่นี่เพื่อต้อนรับคุณ ในแบบที่คุณเป็น ขณะที่เราเข้าสู่เวลาแห่งการใคร่ครวญในคืนนี้ ให้คุณอยู่ในท่าที่สบายที่สุด ปล่อยวางเรื่องราวของวันนี้ลง ขณะที่คุณเข้ามาอยู่ในการทรงสถิต และสันติสุขของพระบิดาบนสวรรค์ของคุณ ก่อนที่คุณจะเกิดมา พระองค์ทรงรัก และรู้จักคุณแล้ว และพระองค์ทรงสถิตอยู่กับคุณในทุกย่างก้าวบนเส้นทางชีวิตที่ทอดตัวอยู่เบื้องหน้าคุณ พระเจ้าพระบิดา พระคัมภีร์สอนเราว่า พระองค์ทรงจัดวางเราไว้ณเวลาหนึ่ง ในสถานที่แห่งหนึ่ง เพื่อให้เป็นแสงสว่างแก่โลกนี้ และเพื่อเดินอยู่ในการดีที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ บางครั้งความจริงข้อนี้ ก็ให้การหนุนใจเรามากเหลือเกิน แต่บางครั้ง เรารู้สึกว่ามันยากเกินกว่าที่เราจะทำได้ เพราะเท้าของเราก็สะดุดล้ม ขาของเราก็สูญเซอยู่บนเส้นทางนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของเรา โปรดนำเรากลับมาหาพระผู้ช่วยรอดประเสริฐของเราอีกครั้งในคืนนี้ พระผู้ทรงปกคลุมเราด้วยพระคุณ และประคองเราให้ลุกขึ้นทุกครั้ง เมื่อเราล้มลง มัทธิวบทที่1ข้อ18ถึง20กล่าวว่า เรื่องการประสูติของพระเยซูคริสต์เป็นดังนี้ คือมารีผู้เป็นมารดาของพระเยซูนั้น เดิมโยเซฟได้สู่ขอมั่นกันไว้แล้ว ก่อนที่จะได้อยู่กินด้วยกัน ก็ปรากฏว่า มารีมีครรภ์แล้วด้วยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่โยเซฟคู่มั่นของเธอเป็นคนชอบธรรม ไม่ต้องการจะแพร่งพรายความเป็นไปของเธอ ต้องการจะถอนมั่นเสียลับๆเมื่อโยเซฟยังคิดเรื่องนี้อยู่ มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาปรากฏแก่โยเซฟในความฝันว่า โยเซฟบุตรดาวิด อย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลย เพราะว่า ผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของเธอ เป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ หากคุณเป็นโยเซฟ ใจของคุณ จะพลุ่งพล่านขนาดไหนเมื่อรู้ว่ามารีตั้งครรภ์ แผนการในอนาคตที่โยเซฟวางไว้ให้กับตัวเอง และมารี ก็พังทลายลงทันที หลังจากทราบข่าวการตั้งครรภ์ของมารี โยเซฟต้องพบกับการตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุดอย่างหนึ่ง เขาเชื่อว่าเธอไม่สัตย์ซื่อกับเขาเสียแล้ว ดังนั้น เขาจึงมีสิทธิตามกฎหมายที่จะปล่อยให้เธอได้รับการลงโทษจากสาธารณชน ชายคนหนึ่งที่โกรธแค้นขมขื่นมีสิทธิที่จะทำเช่นนี้ได้ แต่ไม่ใช่โยเซฟ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกเจ็บปวดเพียงใด เขาก็ยังมีความเมตตาสงสาร และต้องการแสดงความกรุณาต่อมารี เขาจึงตัดสินใจจะแยกทางไปอย่างเงียบๆ ทุกสิ่งที่โยเซฟคิดจะทำได้แสดงให้เห็นความตั้งใจของเขาที่จะเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้า และตัวเขาเองก็ต้องการแสดงความเมตตาปราณี ขอบคุณพระเจ้า ขณะที่เขาหลับไป องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดเผยให้เขาเห็นว่าการตั้งครรภ์ของมารีนั้นคือการอัศจรรย์ที่ไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อนเลย เธอจะให้กำเนิดพระเมสสิยา องค์อิมมานูเอล พระเจ้าสถิตกับเรา พระองค์จะเป็นผู้ที่เชื่อฟังพระบิดาได้อย่างสมบูรณ์ และนำความเมตตามาให้แก่ผู้ที่ต้องการนำความรอดและการรักษามาให้แก่ผู้คนทั้งโลก องค์พระเยซูเจ้าทรงเชื่อฟังจนถึงที่สุด กระทั่งถึงแก่ความตาย เพื่อที่คุณจะได้รับพระเมตตาคุณของพระเจ้าในแต่ละวันคืน ให้คุณเข้ามาในเวลานี้ ที่จะได้พักอยู่ในชีวิตใหม่ที่พระองค์ทรงพิชิตให้แล้วเพื่อคุณ ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆการทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็ม จากการทรงสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่า จะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน เราปรารถนาที่จะเดินบนเส้นทางที่พระองค์ทรงวางไว้ข้างหน้าเรา แม้ว่า มันจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดฝันไว้ก็ตาม โปรดช่วยเราในคืนนี้ให้เชื่อใจและเชื่อฟังพระองค์ด้วยหัวใจที่กระตือรือร้นและปิติยินดี ด้วยรู้ว่าพระองค์ทรงปกคลุมเราไว้ด้วยพระคุณ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะที่เราวางความเชื่อและความหวังของเราไว้ที่พระองค์เพียงผู้เดียว ขอให้เรามีความกล้า ที่จะมอบการควบคุมชีวิตของตัวเองให้กับพระองค์ โปรดใช้เรามากเกินกว่าที่เราคิดว่าเราทำได้ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า มัทธิวบทที่1ข้อ24กล่าวว่า เมื่อโยเซฟตื่นขึ้นก็ทำตามคำซึ่งทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งนั้น คือได้รับมารีมาเป็นภรรยา ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ พระองค์ทรงใช้คนที่เปราะบางให้ทำงานพิเศษจนสำเร็จ พระองค์ประทานกำลังและความเชื่อให้กับโยเซฟ เพื่อเขาจะนำพาพระผู้ช่วยรอดมาสู่โลกนี้ เพื่อดูแลปกป้องเลี้ยงดูพระองค์ให้เติบโตขึ้นมา เรามีความเชื่อว่าพระองค์จะทำสิ่งอัศจรรย์ในชีวิตของเราด้วยเช่นกัน เพราะฤทธิ์อำนาจทั้งปวง และกำลังทั้งสิ้นล้วนมาจากพระองค์ ไม่ใช่จากตัวเราเอง เราจึงตั้งใจเสาะแสวงหาสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำอยู่และจะติดตามไปในทุกที่ที่พระองค์ทรงนำ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน